อั่งเปาลองซิมผักกะเดาเบิ่งดู ดีกว่า
อั่งเปาได้เนื้อแซ่บหยังเนาะ เฮ้อ มาแล้วกา
บ่เอิ้นเลยเนาะมื้อนี้
กำลังจะโทรไปฮ้องเนี่ย
ได้หยังกินล่ะ
แต่ว่าอุ้ยไปซี้มดส้มมา ไก๋แต๊ไก๋ว่า ก็เลยได้กิ๋นไข่มดส้มสมัย
คือได้กิ๋นของสูงแท้เนาะมื้อนี้ ได้เนื้อแซ่บกับบีซีรีเลยเนาะ
ก็ตึงว่าจะฮ้องอยู่สมัย แล้วเตียวหยังมาตวยน่ะ
ได้แต่ผักนี่ละ
มา มา มาเพ่ก่อน นั่งลง นั่งลงสมัย ระวังหงายหลังเหมือนตะกี้แหมเด้อสมัย ขอบคุณเจ้า ไปเถอะ ผ่อสะเหลี่ยมมาแต๊มาว่ะ
เปาไปเฮ็ดจั่งใดคือได้ไข่มดแดง
ก็ไปซี้มานะกะสมัย จนมดขบคันเต็มตั๋วหมดเลย
มื้อหน้าก็เอิ้นนำแหน่เด้อ
เจ้า
สมัยก็อยากไปแหย่ไข่มดแดงอยู่ เป็นตาม่วนอีหลี เอิ้นนำแหน่เด้อวัยรุ่น
เจ้า เดี๋ยววันหลังก่อนเนาะ เดี๋ยวพาไปซี้ ป้าป้าสมัย กิ๋นกั๋นเลย มันจะบ่ลำ
เดี๋ยวขออนุญาตถอดหมวกก่อนเด้อจ้า มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มากิ๋นข้าวกับอีหล่าเด้อจ้า มื้อนี้อีหล่ากับน้องอั่งเปาได้กิ๋นก้อยไข่มดแดงจ้ะ อาหารของสูง อั่งเปาไปซี้สิว่า เอามาสู่กิ๋นมื้อนี้จ้ะ บ่อะไรหั่ง บ่ขออนุญาตแซ่บๆ เด้อจ้ะ
ลำๆ ด้วยกั๋นเจ้า
แซ่บๆ อีหลีจ้า โอ้โห
ไข่มดส้มลำแต๊ลำว่า กิ๋นกับผักสะเหลี่ยมเหมาะๆ เข้ากั๋นแต๊เจ้า
ผักสะเหลี่ยม ภาษาอีสานก็คือ ผักกะเดาเด้อจ้ะ ซอยๆ พี่น้องฟังซอย ผักกะเดากิ๋นกับหยังก็แซ่บเด้อจ้ะ บ่ตำมีลาบมีก้อย จวดอั่งเปาจวด
เอ้า
อั่งเปา แซ่บๆ แซ่บว่ะ
โอ้ย
โลกกันแล้วเนี่ยเป้า
สมัยลำก่อสมัย
เป็นจ้า คุยจ้า
ว้าว
อั่งเปาลองซิมผักกะเดาเบิ่งดู
มากิ๋นแต่เจ๊า รอตัวยายมาก่อน สไมล์กิ๋นเต๊อะ อั่งเปาบ่กิ๋นหรอก กิ๋นมัน กิ๋นเหมือนกั๋น อย่าแย่งกั๋นเด้อ
แย่งกั๋นเด้อ
ผักของเปาอยู่ อ๋อ อยู่นี่มาเห็น
คุยเด้อจ้า
โอดกำใหญ่ๆ เจ้า
จกจ้า จริง แซ่บบักคักเลยจ้ะ
ลำขนาดเลยเจ้า วันนี้น้องเปาได้กิ๋นไข่มดส้ม เหมาะขนาดเลยเจ้า อาหารบ้านเฮา เหมาะเหมาะ ไปสิมา
อิหล่าสไมล์ ได้กิ๋นก้อยไข่มดแดง อาหารของสูง แซ่บบักคักเลยจ้ะ มื้อนี้อิหล่าขอตั๋วลาไปก่อนนะจ้า พบกั๋นใหม่คลิปหน้านะจ้า ขอบคุณจ้า
จ้า เจอกั๋นใหม่ปีหน้ากั๋น